ไป ได้เวลากินข้าวแล้ว มายืนรอกันเลย ไหน หิวหรือยัง ไป หิวแล้วก็ไป ไปเลย ไป ตามตูดมา มาเลย มาเลย เลย มาเลย หิวแล้ว หิวแล้ว ทั้งตัวเล็กตัวน้อยครับ ไก่ทั้งเป็ด นั่นแหละ นี่มาปิดไข่เข้าไป เปิดเล้าให้เขาก่อน เข้าเล้าได้ละ ถึงเวลาได้แล้ว เร็ว เข้าเล้าเลย หิวแล้ว มาเร็ว เข้ามา พวกไม่เกี่ยวข้องไม่ให้เข้า ไม่ให้เข้า ฮะ ตัวเข้าอีกแล้ว ไล่ตัวขาวออกก่อน นั่น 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 ขาวออกไป ไปเลย ขาวออกไป